風よ。
เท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 สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับมันอยู่กับผม TonKa วันนี้มีเกม Genshin Impact กันนะครับในจากคลิปที่แล้วนี่สุ่มกาชาไปเสียไปพันหกได้เจดมานะครับผมอยากได้เวนตินะแต่ว่าตัวนี้ผมว่ามันก็ดีอยู่นะพอไปลองเล่นมาก็ใช้ได้เออถึงผมจะนั่งคิดว่าพันหกที่ผมเสียไปผมอยากได้เวนติก็เถอะนะ ผมก็เลยแบบหนีไปปั้นมานะผมว่ามันแรงนะตัวนี้ลองเล่นไปนิดหน่อยผมว่ามันเป็นตัวที่แบบมันเป็นตัว support อะแต่มันเป็นตัว support ที่แบบแรงนะผมว่าผมว่ามันเป็นตัว support ที่แบบ heal แบบ heal แรงจ๋าๆเลยผมไม่แน่ใจว่ามันฮิวแรงแบบบาบาร่าหรือเปล่าลองไป test มันดีกว่า เดี๋ยวผมหามอนสักครู่เดี๋ยวเรามาดู damage ของ น้องเจนแล้วนะครับว่ามันจะแรงหรือเปล่า
To the sea. Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean. It's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire got a love it and you never break apart. And we moving away to the sea. Moving away, can't you see? There won't be one more.
เดี๋ยวผมลองให้มันเสียเลือดดูแล้วกันอันนี้เลือดหมื่นห้านะผมจะลองให้มันให้มันตีว่ามันเวลากด ultimate เนี่ยมันจะฮิวแรงแค่ไหน ulti นี่คือสร้าง damage ด้วยนะไม่ใช่ว่าฮิวอย่างเดียวผมกด ulti นะโอเค
風の神よ、
เห็นไหม
我らを導きたまえ。
damage เจ็ดพันฮิวทีฮิวเท่าไหร่เนี่ยและยิงยิ่งยิงในวงคือยิ่งฮิวนะครับนี่เห็นไหมฮิวจนเต็มอะทุกคนผมว่ามันตัว sup ที่ดีนะ damage แบบแรงจ๋าๆเลยไปผมจะมาบอกว่าของที่ผมใส่เนี่ยมีอะไรบ้างนะอ่าตอนนี้เนี่ยเลเวลของเจนเนี่ยเป็นสามดาวนะครับคือตันหกสิบผมยังไม่มีไอ้นี่เลื่อนขั้นให้มันนะมันเกิดช้ามากเลยมันช้าขนาดไหนคือผมต้องไปขโมยไอเนี่ยของเพื่อนผมอะ <laughs> มันยังไม่เกิด damage เจนเนี่ยอยู่ที่พันสามจะอยู่ที่หมื่นห้านะครับ stat ก็ประมาณนี้อาวุธที่ผมใส่เนี่ยก็คืออาวุธจากเมืองแรกเลยสามารถหาทำได้แล้วก็เกรดไปขั้นสามส่วน artifact เนี่ย artifact ผมจะใส่เป็นเซต Gladiator สองเซตนะครับเขาเรียกว่าอะไรวะอันแรกนี่คือบวกพลังโจมตีนะก็คือหา artifact อะไรก็ได้ที่มันบวกพลังโจมตีเยอะๆเพราะว่าถ้วยแก้วเนี่ยเอาเป็นพวกโบนัสความเสียหายธาตุต่างๆนะครับเพราะว่า มันจะมีผล มันจะมีประโยชน์กว่าโจมตีนะผมว่าสำหรับเจนนี่ผมว่าถ้าใครเอาเป็นสาย sup จริงผมว่าก็เอาโจมตีไปเลยก็ได้มันจะได้ฮิวแรงๆนะครับเพราะว่าเจนเนี่ย passive ของเขาก็คือยิ่งพลังโจมตีเยอะยิ่งฮิวแรงนะครับมันจะอยู่ที่มันอยู่ขึ้นกับพลังโจมตีนะแต่ผมจะใส่น้อยความเสียหายธาตุลมนะแล้วก็เป็นพลังโจมตียี่สิบแปดไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ ผมยังหาไม่ได้ถ้าหาได้เดี๋ยวผมจะมาใส่แล้วก็อันนี้ก็เป็นหมวกจะเป็นโจมตีเหมือนกันแล้วก็บวก orb เสริมบวกโจมตีสามสิบเอ็ดนะส่วนไอ้นี่ก็จะเป็น Berserker นะครับบวกพลังโจมตีเช่นกันพลังโจมตีเปอร์เซ็นต์ด้วย orb เสริมดอกไม้ผมก็ใส่เป็นของ Gladiator เหมือนกันบวกพลังชีวิตแล้วก็พลังโจมตีผมยังหาเอ่อเปอร์เซ็นต์โจมตีไม่ได้นะ artifact ก็จะมีประมาณนี้กลุ่มดาวไม่มีนะครับพรสวรรค์ก็อัพตันเลเวลสี่หมดยกเว้นไอ้นี่นะผมยังไม่ได้อัพของอาวุธต่างๆประมาณนี้ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับตัวลาไปกับน้องเจนนะครับ ได้มันมาก็ต้องเล่นนะครับผมว่าแต่มันโหดอยู่นะเออเป็นตัว sup ที่เป็นตัว sup ที่แบบมี damage อะแต่ผมอยากได้เวนติมากกว่า <laughs> ไปละจบคลิปไป bye แยกย้าย